Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
นายเดชาโชติสุวรรณ ประวัติส่วนตัว บิดาชื่อสิบตรีสุพินโชติสุวรรณ มารดาชื่อนางดาโชติสุวรรณสกุลเดิมกงทา เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2505 ที่อยู่ปัจจุบัน 29/1 หมู่ที่ 6 บ้านวังชัย ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านหนองตูอำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เกษตรกรรมโรงเรียนน้ำพองศึกษาจังหวัดขอนแก่น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ โรงเรียนน้ำพองศึกษาอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง ปกศชั้นสูง วิชาเอกภาษาไทย วิชาโทบรรณารักษ์ วิทยาลัยครูอุดรธานีปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ปริญญาตรีสสบริษัทแขนงวิชามัธยมศึกษาวิชาเอกภาษาไทย มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2526 ครู2ระดับ 2 โรงเรียนบ้านเพียฟาน ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านเพียฟานโนนสวรรค์ ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น อาจารย์1ระดับ 4 โรงเรียนบ้านเพียฟานโนนสวรรค์ อาจารย์2ระดับ 6 โรงเรียนบ้านเหมือด แอภูเมง ตำบลบ้านเมง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ครูคศ3วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเสียวโคกกลาง ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ครูคศ3วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังชัย ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ความภาคภูมิใจ 1. เป็นวิทยากรของสพป.ขอนแก่นเขต 4 ในการสอนเพื่อเตรียมนักเรียนสอบในวิชาภาษาไทย ม.3 ปีการศึกษา 2564 2. ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน การอ่านจับใจความสำคัญระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ของสพป.ขอนแก่นเขต 4 3. รางวัลครูดีศรีน้ำพอง 4. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลการสอบวิชาภาษาไทย ระดับชาติสูงขึ้นทุกปีตั้งแต่ปีการศึกษา 2559 ถึง 2563 5. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลการสอบวิชาภาษาไทย ระดับชาติสูงกว่าระดับประเทศต่อเนื่อง 2 ปีการศึกษา 2562 และ 2563 นายเวชยันต์อาสนะ เกิดเมื่อวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2506 ที่บ้านวังชัยหมู่ที่ 6 ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น บิดาชื่อนายภูวงศ์อาสนะมารดาชื่อนางบัวศรีอาสนะ สมรสกับนางวรรณรัตน์อาสนะครูผู้สอน โรงเรียนบ้านวังชัย มีบุตร2 คน 1. สิบตำรวจโทวชิรศาสตร์อาสนะ การศึกษาปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต รับราชการตำรวจกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษคอมมานโด 2. นายวัชรชาติอาสนะกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น การศึกษาระดับชั้นป.1 ถึงป.4 ที่โรงเรียนบ้านวังชัย การศึกษาระดับชั้นป.5 ถึงป.7 ที่โรงเรียนน้ำพอง การศึกษาระดับชั้นมศ.1 ถึงมศ.3 ที่โรงเรียนน้ำพองศึกษา การศึกษาระดับปวช ที่วิทยาลัยเกษตรกรรมขอนแก่น สาขาสัตวบาล การศึกษาระดับปวส ที่สถาบันเทคโนโลยีการเกษตร วิทยาเขต กาฬสินธุ์ สาขาเกษตรกรรมทั่วไป การศึกษาระดับปริญญาตรี 1. มหาวิทยาลัยสุโขทัย ธรรมาธิราช สาขาส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร 2. สถาบันราชภัฏ เลอครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์ ระดับปริญญาโทมหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะศึกษาศาสตร์สาขาบริหารการศึกษา ประวัติการทำงาน 1. คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น 2. โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหนองหวายกรมชลประทาน 3. บรรจุเข้ารับราชการครู 1. โรงเรียนชุมชนบ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น 2. โรงเรียนบ้านโคกสง่านางาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น 3. โรงเรียนบ้านวังชัย 4. สายงานผู้บริหารสถานศึกษา 1. ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเรือง ตำบลพังทุย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เมื่อพุทธศักราช 2557 2. ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำจันทร์ ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เมื่อพุทธศักราช 2553 3. ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเพียฟานโนนสวรรค์ ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เมื่อพุทธศักราช 2559 4. ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังชัย ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 จนเกษียณอายุราชการ 5. การคัดเลือกเพื่อปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษ 1. เป็นประธานกลุ่มโรงเรียนบัวเงินเมื่อพุทธศักราช 2559 ถึง 2561 2. เป็นประธานกลุ่มโรงเรียนบัวเงินพังทุย เมื่อพุทธศักราช 2562 ถึง 2564 3. เป็นประธานชมรมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอน้ำพองเมื่อพุทธศักราช 2564 ถึง 2565 4. เป็นประธานกลุ่มโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาสพป.ขอนแก่น เขต 4 เมื่อพุทธศักราช 2564 ถึง 2565 6. เครื่องครัวราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ ชั้นสูงสุด ทช.ทวิทยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานที่มีความภาคภูมิใจของสถานศึกษาโรงเรียนบ้านวังชัย รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่ระดับประเทศ โดยมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่สสส.และเครือข่ายครูเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ รางวัลผลงานคุณภาพต้นแบบระดับประเทศของสพท.ผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติโดยพัฒนาผลงานจิตอาสาด้วยหัวใจน้อมนำพระบรมราโชบายด้วยนวัตกรรมวังชัยโมเดล รางวัลสถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปีพุทธศักราช 2566 ระดับดีเยี่ยมของเขตตรวจราชการที่ 12 ร้อยแก่นสารสิน รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยมของสพป.ขอนแก่นเขต 4 และความภาคภูมิใจของท่าน ผู้อำนวยการเวชยานอาสนะ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัล100,000ครูดี รางวัลครูดีสีน้ำพอง การบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ได้ 151 ครั้ง
ครับสวัสดีครับ ผมนายเดชาโชติสุวรรณ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังชัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ครับ ได้มาปฏิบัติที่โรงเรียนบ้านวังชัยนี้ ย้ายมาเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2559 นะครับ จนถึงวันทำการสุดท้าย ก็จะเป็นวันที่ 29 กันยายน 2566 นะครับ ภูมิใจครับที่ได้มาที่ย้ายมา ที่โรงเรียนบ้านวังชัย เพราะว่าโรงเรียนบ้านวังชัยก็เป็นโรงเรียนที่ เคยเรียนมาตั้งแต่ระดับประถม นะครับ เรียนมาตั้งแต่ระดับประถม เรียนอยู่หลายปี แล้วก็ภูมิใจที่ได้ มาสอนลูกหลานของตัวเองนะครับ ถือว่าได้ พัฒนาบ้านของตัวเอง ทดแทน โรงเรียนที่ เป็นโรงเรียนที่เคย เรียนมานะครับ ที่นี่ โรงเรียนบ้านวังชัยนี่ผมก็ได้รับสิ่งที่ดีๆมากมาย นะครับ ได้ผู้บริหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับที่ดีท่านเป็นผู้ที่ให้ความรัก ความอบอุ่น ความเมตตา แนะนำ ในการทำงานนะครับ ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับที่ เข้าใจกันสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีความสุขทุกท่านนะครับ นอกจากนั้นก็ได้นักเรียน ที่ ดีน่ารัก รู้หน้าที่เคารพ เชื่อฟังครูบาอาจารย์ครับมีนักเรียนที่เก่งที่ มีคุณภาพ ที่ได้ร่วมแข่งขัน งานวิชาการ ประกวดแข่งขันต่างๆได้รับรางวัล มามากมายนะครับสุดท้ายนะครับ ก็ขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะคุณครูบุคลากรโรงเรียนบ้านวังชัยครับที่ จัดกิจกรรม งานวันเกษียณอายุราชการ ให้กับผมนะครับ ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยนะครับโปรดดลบันดาลให้ คณะคุณครู ทุกท่าน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตการงานหน้าที่การงานตลอดไปครับ สวัสดีครับ
กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติ เพื่อนพี่น้องข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่าน กระผมนายเวชยันต์ อัศนะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังชัย และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสังแซงบางถั่ว กระผมได้รับโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังชัย เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 และปฏิบัติงานในหน้าที่ณสถานศึกษาแห่งนี้ รวมระยะเวลา 2 ปี ซึ่งมีความผูกพันกับโรงเรียนบ้านวังชัย เพราะกระผมได้เรียนระดับประถมศึกษา ชั้นป.1 ถึงป.4 และเป็นครูผู้สอนที่โรงเรียนบ้านวังชัย รวมระยะเวลา 4 ปี จากนั้นได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บริหารศึกษา โรงเรียนบ้านดงเรือง โรงเรียนบ้านคำจันทร์ โรงเรียนบ้านเพียฟานนนสวรรค์ และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังชัย และเกษียณอายุราชการณสถานศึกษาแห่งนี้ ขณะที่กับผมปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชัย ก็ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนพี่น้องข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาเป็นอย่างดียิ่ง ตลอดทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโดยการนำของท่าน คุณตาจันทร์วงชารู ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ได้ร่วมขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียน และคณะศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านวังชัยที่ร่วมจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษาพัฒนาโรงเรียนเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2565 ซึ่งได้ยอดผ้าป่าทั้งสิ้น 1 ล้านเศษ เพื่อจัดสร้างอาคารรับรอง และต่อเติมอาคารโดม ซึ่งดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณท่านนายกจำเริญยศวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย ที่สนับสนุนงบประมาณให้กับโรงเรียนบ้านวังชัยด้วยดีมาตลอดในกิจกรรมโครงการเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมการศึกษาการเรียนการสอนของโรงเรียน ขอบคุณผู้นำชุมชน ผู้นำสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย ขอบคุณภูมิปัญญาท้องถิ่น ขอบคุณทางอสม.ทุกท่าน และขอบคุณท่านผู้อำนวยการเรืองรัตน์คุณครูจริยาปัญญามี ซึ่งเป็นพี่เขยพี่สาวผม ขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการจเด็จอาสนะ คุณป้าบรรทงอาสนะ ซึ่งเป็นพี่ชายและพี่สะใภ้ที่ส่งเสริมสนับสนุน ชี้แนะแนวทางทุกอย่างที่ทำให้กระผมดำรงตนครองคนครองงานได้อย่างเหมาะสม ขอบคุณคุณปณทัศน์ปัญญามีซึ่งเป็นหลานชายของกับผมที่ได้สนับสนุนงบประมาณจัดซื้อทีวีให้นักเรียนครบทุกห้องเรียน และก็จัดซื้อเครื่องคีย์บอร์ดเครื่องดนตรีในการจัดตั้งวงดนตรีให้กับนักเรียนเป็นงบประมาณ 150,000 บาท ขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนที่ให้ความร่วมมือทุกๆด้านนำบุตรหลานมาเข้าเรียนจนทำให้จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี กราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เป็นเกียรติเป็นขวัญกำลังใจ ในงานเกษียณวันนี้ ท้ายนี้กระผมขอกล่าวลาในการปฏิบัติหน้าที่ราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังชัยณโอกาสนี้ ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงดลบันดาล ให้เพื่อนพี่น้องข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดทั้งแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีความร่ำรวยพูนสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดไป ขอสวัสดีครับ
ข้อสุดท้ายของเรือจ้างผู้ที่เป็นแสงสว่างเหมือนดังตะเกียงปลายดอย ในเมืองหลวงกว้างไกล มันจะมีโอกาสดีๆอยู่ทุกที่ร่ำไป จะมีครูคนใดหนอใครจะยอมทิ้งได้แม้ความสบาย แก่นแท้มันอยู่ที่ใด ความเป็นครูต้องมีสิ่งใด มีเงินทองชื่อเสียงมากมาย หรือเพียงพอได้ทำหน้าที่ครู